มาดูสเปคในส่วนของ Apple Watch Series เก้า นะครับ เครื่องยังไม่มานะ ตัวนี้ก็จะมีสเปคบอกทั้งหมดนะในส่วนของตัวที่เป็น เอส อี นะฮะ แล้วก็เป็นซีรีส์เก้า นะครับ แล้วก็ Ultra สองนะฮะ ก็ยังไม่มาแต่ว่าเครื่องก็ทรงทรงเดิมเนาะ คล้ายๆกับตัวนี้กับแปด นะฮะ นะครับ ก็มาดูกันได้นะ แต่ว่า Ultra ไม่มีนะตรงนี้ไม่มี Ultra นะครับ Ultra ก็จะคล้ายเดิมนะ แต่สายหนังก็จะต่างกันไปนะ ลูกเล่นก็อย่างที่รีวิวไปนะครับ ก็ น่าใช้นะฮะ ก็ถ้าสะดวกก็มาดูกันได้นะครับ โอเคครับ ซีรีส์เก้าก็มาลองจัดกันได้นะฮะ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า